สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นหน่วยที่ 3 กันนะคะ หน่วยที่ 3 คือเรื่องเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามเลยค่ะ ค่ะ หน่วยที่ 3 นะคะ คือเรื่องของการวัดความยาวนั่นเอง การวัดความยาว ความสูง หรือระยะทาง ต้องเลือกใช้เครื่องมือวัดให้เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด และต้องวัดให้ถูกวิธีนะคะลูกๆ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่ใช้ในการวัดกันก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันที่1เลยนะคะ คือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดมีหน่วยความยาวเป็นเซนติเมตร หรือมิลลิเมตรนะคะ อันที่2 ตลับเมตร หรือสายวัดชนิดตลับนะคะ มีหน่วยความยาวเป็นเซนติเมตร หรือนิ้ว หรือเป็นเมตรนะคะ อันที่3 สายวัด หรือสายวัดตัวนั่นเองค่ะ มีหน่วยความยาวเป็นเซนติเมตร หรือเป็นนิ้วนะคะ และอันสุดท้ายนะคะ ไม้เมตร ไม้เมตรจะมีความยาวนะคะ เป็นเมตรนะคะ เพราะฉะนั้น 4 เครื่องมือนะคะ ที่ใช้ในการวัดนี้ เราจะใช้นะคะในการวัดสิ่งของ วัดสิ่งที่เราต้องการอยากทราบว่ามันมีความยาวเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้ถึงเครื่องมือวัดกันแล้วนะคะ เราก็มาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ 94 95 และ 96 กันนะคะ วันนี้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 94 นะคะ คำสั่งบอกว่าเขียนชื่อเครื่องมือวัดความยาวและโยงเส้นจับคู่สิ่งของที่ต้องการวัดให้เหมาะสม เครื่องมือที่เขาให้มาก็คือสายวัดตัว ไม้บรรทัด ไม้เมตร แล้วก็สายวัดชนิดตลับนะคะ เรามาดูข้อที่1ค่ะ ข้อที่1นั้นคือเรียกว่าเครื่องมืออะไรคะ เรียกว่าไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะคะ ข้อที่2 ไม้เมตรค่ะ ข้อ3 เราเรียกว่าอะไรคะ สายวัดตัว และข้อที่4คือ สายวัดชนิดตลับนะคะ ต่อมาทางด้านขวามือเขาบอกว่าให้เราโยงเส้นจับคู่สิคะ สิ่งของนะคะ เครื่องมือที่เรานำมาเนี่ยนะคะ เอามาวัดสิ่งของอะไรได้เหมาะสม อันแรกที่ให้มาคือความสูงของประตู อันที่2คือความหนาของหนังสือ และอันสุดท้ายคือความยาวรอบเอวของขุนนะคะ ไปดูที่ไม้บรรทัดก่อนค่ะ ไม้บรรทัดเราสามารถนำมาวัดสิ่งของอะไรให้เหมาะสมบ้างคะ ค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ เราเอามาวัดความหนาของหนังสือ ต่อไปไม้เมตรล่ะคะ ไม้เมตรมีความยาวเท่ากับ100เซนติเมตรหรือ1เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นไม้เมตรเอาไปวัดความสูงของประตูได้นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่3สายวัดตัว สายวัดตัว เวลาที่เด็กๆนะคะ ไปตัดชุดหรือตัดเสื้อผ้าเด็กๆจะเห็นไหมคะว่านะคะ ช่างตัดเสื้อจะนำสายวัดตัวเนี่ยมาวัดอะไรคะ ก็วัดตัวของพวกเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นสายวัดตัวที่เหมาะสมอันนี้ก็คือวัดความยาวรอบเอวของขุนนะคะ ต่อมาข้อที่4 สายวัดชนิดตลับ สายวัดชนิดตลับมีความยาวนะคะ เพราะฉะนั้นนำไปวัดความสูงของประตูได้เหมาะสมค่ะ เด็กๆโยงเส้นตามคุณครูเลยนะคะ ถ้าเด็กๆโยงเส้นไม่ทัน เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูคลิปอีกทีนึงนะคะลูก ต่อมาเราจะไปดูหน้าที่ 95 กันค่ะ หน้าที่ 95 คำสั่งบอกว่า เติมคำตอบและเติมคำว่าน้อยกว่าหรือมากกว่า เขาให้สิ่งของมาทั้งหมดนะคะ 5 ชนิด เราต้องมาดูก่อนว่ามันมีความยาวเท่าไหร่ ข้อที่ 1 กบเหลาดินสอมีความยาวกี่เซนติเมตรคะ เด็กๆดูเลยนะคะ กบเหลาดินสอมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ เริ่มต้นจากที่0ไปหา 5 เพราะฉะนั้นกบเหลาดินสอมีความยาวเท่ากับ 5 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่2 ปากกา ปากกามีความยาวเท่าไหร่คะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ปากกาเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นนะคะ เลข0ของไม้บรรทัด แต่เริ่มต้นที่เลข 3 เซนติเมตร แล้วไปจบอยู่ที่ 27 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น เราจะต้องนำตัวเลข 27 มาหักออก 3 เซนติเมตร จะได้ความยาวของปากกา เพราะฉะนั้น 27 ลบออกซะ 3 ปากกามีความยาวเท่ากับ 24 เซนติเมตรนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ดินสอยาวกี่เซนติเมตรคะ เหมือนกัน เริ่มต้นที่ 3 และไปจบที่ 24 ต้องเอา 24 ลบออก 3 เซนติเมตร จะได้เป็นความยาวของดินสอเท่ากับ 21 เซนติเมตรนะคะ ข้อที่ 4 ดินสอสียาวกี่เซนติเมตรคะ ดินสอสีเริ่มต้นที่ 10 เซนติเมตร ไปสิ้นสุดที่ 27 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นต้องเอา 27 มาลบ 10 ถึงจะได้เป็นความยาวของดินสอสีเท่ากับ 17 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 5 ยางลบยาวกี่เซนติเมตรคะ ยางลบเริ่มต้นที่ 24 เซนติเมตร ไปจบที่ 30 เซนติเมตร ต้องเอา 30 มาหักออก 24 จะเป็นความยาวของยางลบเท่ากับ 6 เซนติเมตรนะคะ ข้อที่ 6 ถามว่าปากกามีความยาว A มากกว่าหรือน้อยกว่าดินสออยู่กี่เซนติเมตรคะ เราก็ต้องมาดูว่าปากกามีความยาวเท่าไหร่คะ 24 เซนติเมตร ดินสอมีความยาว 21 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นปากกามีความยาวน้อยกว่าหรือมากกว่าคะ ถูกต้องนะคะ ปากกามีความยาวมากกว่าดินสอ อยู่กี่เซนติเมตรล่ะคะ ก็ต้องนำมันมาทำไมกันคะ เอามาลบกัน 24 ลบกับ 21 ได้คำตอบคือ 3 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นปากกามีความยาวมากกว่าดินสออยู่ 3 เซนติเมตรนะคะ ต่อมาข้อที่ 7 กบเหลาดินสอ ยาว น้อยกว่าหรือมากกว่ายางลบอยู่กี่เซนติเมตรคะ เราก็ไปดูกบเหลาดินสอยาว 5 เซนติเมตร ยางลบยาว 6 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นกบเหลาดินสอมีความยาว น้อยกว่ายางลบอยู่กี่เซนติเมตรคะ เอา 6 ไปลบ 5 ได้เท่ากับ 1 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อมาเราไปดูหน้า 96 กันนะคะ หน้า 96 คำสั่งบอกว่าเติมคำตอบให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือความสูงของกล่อง ของแก้วตา ของตู้ ของพัดลม ของเก้าอี้ โต๊ะ และแจกัน มีสิ่งของอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ โจทย์ข้อที่ 1 ถามว่าแก้วตาสูงกี่เซนติเมตร เด็กๆดูนะคะ แก้วตาไม่ได้ยืนอยู่ที่จุดล่างสุด แต่แก้วตายืนอยู่บนกล่องนะคะ กล่องมีความสูง 30 เซนติเมตร ทำให้แก้วตานะคะ เมื่อยืนบนกล่องแล้วเนี่ยมีความสูงถึง 150 เซนติเมตร แต่มันไม่ใช่ความสูงของแก้วตานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา 150 มาลบ 30 เพราะแก้วตายืนอยู่บนกล่องจะได้เป็นคำตอบนะคะ ความสูงของแก้วตา 150 ลบ 150 ลบ 30 ก็จะได้คำตอบ 120 นะคะ เป็นความสูงของแก้วตานั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 พัดลมสูงกี่เซนติเมตร พัดลมวางอยู่บนอะไรคะ พัดลมวางอยู่บนเก้าอี้นะคะ ทำให้พัดลมมีความสูงถึง 120 เซนติเมตร เราต้องนำ 120 เซนติเมตรหักออกเท่าไหร่คะ เก้าอี้สูง 9 เท่าไหร่คะ 50 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้น 120 ลบออก 50 ได้เท่ากับ 70 เซนติเมตรนะคะ พัดลมมีความสูง 70 เซนติเมตร ข้อ แจกันมีความสูงเท่าไหร่คะ กี่เซนติเมตร ตอนนี้แจกันวางอยู่บนโต๊ะมีความสูง เท่าไหร่ลูก 95 นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าความสูงของแจกันอยู่ระหว่างกึ่งกลางเลขจำนวน 90 ถึง 100 นะคะ เมื่อนับขีดมิลลิเมตรไปจะได้ 95 นะคะ เพราะฉะนั้นแจกันวางอยู่บนโต๊ะมีความสูง 95 เซนติเมตร ก็จะต้อง นำ 95 ไปหักออกความสูงของโต๊ะคือ 60 เซนติเมตร 95 ลบ 60 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 35 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนี่คือความสูงของแจกัน ต่อมาข้อที่ 4 แก้วตาต้องวางกล่องเพิ่มอีกกี่กล่อง หัวของแก้วตาจึงจะอยู่ระดับเดียวกับความสูงของตู้ เด็กๆไปดูค่ะ ตู้มีความสูงเท่าไหร่คะ ตู้มีความสูง 180 เซนติเมตร ส่วนแก้วตาเมื่อยืนอยู่บนกล่องตอนนี้มีความสูง 150 เซนติเมตร กล่องมีความสูง 30 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น นำความสูงของตู้หักลบของความสูงที่แก้วตายืนอยู่บนกล่อง 1 กล่อง ตอนนี้ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 180 ลบ 150 คำตอบคือ 30 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นไปดูค่ะ กล่องใบหนึ่ง มีความสูง 30 เซนติเมตร แก้วตาต้องการความสูงอีก 30 เซนติเมตร เพื่อจะสูงถึง เทียบเท่ากับตู้ ดังนั้นต้องวางกล่องเพิ่มอีกกี่กล่องคะ ถูกต้องค่ะ วางกล่องเพิ่มอีก 1 กล่องนะคะ แก้วตาก็จะมีความสูงเท่ากับ ตู้นะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ถามว่าพัดลมสูงกว่าแจกันอยู่กี่เซนติเมตร เด็กๆข้อนี้นะคะ เราต้องสังเกตจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ พัดลมตอนนี้มีความสูงอยู่ที่ 120 เซนติเมตร ส่วนแจกันที่วางอยู่บนโต๊ะมีความสูงเท่ากับ 95 เซนติเมตร ดังนั้นเราต้องนำ 120 มาลบ 95 ความสูงณตอนนี้นะคะ เอา 120 มาลบ 35 ตอนนี้มีความสูงเท่ากับเท่าไหร่นะคะ พัดลมจะสูงมากกว่าแจกันอยู่ตอนนี้ก็คือ 120 ลบ 95 ได้คำตอบคือ 35 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่า อ้าว พัดลมมันสูง 70 ไม่ใช่เหรอคะคุณครู แล้วแจกันก็สูง 35 ทำไมไม่เอา 70 ลบ 35 ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราดูจากรูปภาพนะคะ ลูกดูจากรูปภาพ เพราะฉะนั้นเรายึดรูปภาพเป็นหลักนะคะ ต่อมา ข้อที่ 6 ถ้านำแจกันมาวางบนกล่อง ปากแจกันจะอยู่ที่ระดับกี่เซนติเมตร แจกันมาวางบนกล่องนะคะ กล่องมีความสูงเท่ากับเท่าไหร่ลูก กล่องมีความสูงเท่ากับ 30 เซนติเมตร ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเรานำแจกันมาวางบนกล่อง แจกันมีความสูง 35 เซนติเมตร ยกแจกันมาวางบนกล่อง ก็จะต้องนำมันมาทำอะไรกันคะ เอา 35 มาบวกกับความสูงของกล่องนะคะ 35 บวกความสูงของกล่องคือ 30 แจกัน 35 กล่อง 30 บวกกันจะได้ความสูงอยู่ที่ระดับ 65 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นี่คือการวัดความยาวนะคะ แล้วก็การเติมคำตอบเด็กๆก็ลองฝึกนะคะ ทำแล้วก็ฝึกคิดดูนะคะลูก เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ